ในประเทศไทยมีศาสนาต่างๆที่คนไทยนับถือ เช่น พระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงประวัติศาสนาต่างๆ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ศาสนาที่หนึ่งคือ พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ เราไปเรียนรู้ถึงประวัติของพระพุทธศาสนากัน พระพุทธศาสนา นักเรียนพอทราบไหมคะ ว่าใครเป็นพระศาสดาของศาสนาพุทธ ถูกต้องค่ะ พระศาสดาของศาสนาพุทธหรือพระพุทธศาสนานั้นคือพระพุทธเจ้านะคะ พระองค์ประสูติเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 80 ปี ประสูติก็คือเกิดนั่นเองนะคะนักเรียน จำได้ไหมคะ เกิดหรือประสูติเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือเราเรียกว่าวันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อประสูติได้ 5 วัน ก็มีพราหมณ์มาทำนายว่า ถ้าพระโอรสอยู่ครองเมือง จะทรงเป็นพระจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกผนวดจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก นักเรียนรู้ไหมคะว่าออกผนวดหมายถึงอะไร ใช่แล้วค่ะ ออกผนวดก็คือออกบวชนั่นเอง แล้วพระพุทธเจ้าจะออกผนวดหรือว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ เราไปชมกันเลยค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ จึงได้เสด็จออกจากพระนครเพื่อออกผนวด เห็นไหมคะว่า พระพุทธเจ้าได้ทรงตัดสินพระทัยเพื่อจะออกผนวดไปเจอกับเทวทูตทั้งสี่ แล้วเทวทูตทั้งสี่นั้น นักเรียนพอทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เทวทูตทั้งสี่ที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ทอดพระเนตรเห็นนั่นก็คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ สมณะเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือนักบวชนั่นเองค่ะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะผนวดแล้ว ได้ไปศึกษาอยู่ที่สำนักของอาราธดาบส และอุทกดาบสจนสำเร็จ แต่ก็ยังหาหนทางในการตรัสรู้ไม่ได้ ต่อมาพระองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกริยา คือการกั้นลมหายใจเข้าออก อดพระกระยาหารจนร่างกายสู้ผอม ก็ยังไม่พบหนทางพ้นทุกข์ จึงทรงเลิกวิธีทรมานร่างกาย ต่อมาพระองค์ได้บำเพ็ญเพียรด้วยการนั่งสมาธิ พิจารณาความเป็นไปของธรรมชาติ จนตรัสรู้อริยสัจสี่ ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ขณะมีพระชนมายุ 35 พรรษา ในวันนี้ก็คือตรงกับวันวิสาขบูชานะคะ ก็คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นั่นเอง หลังจากได้มีการตรัสรู้แล้ว พระพุทธเจ้าได้เสด็จออกประกาศธรรม โดยทรงโปรดเหล่าปัญจวัคคีย์เป็นกลุ่มแรก และคนอื่นๆเป็นลำดับต่อไป หลังจากพระพุทธเจ้า ประกาศพระพุทธศาสนาเป็นเวลา 9 เดือน เมื่อถึงวันเพ็ญเดือน 3 ได้มีพระสงฆ์สาวกจำนวน 1,250 องค์ มาเข้าเฝ้าพระองค์ที่เวฬุวนาราม โดยมิได้นัดหมาย ในวันนั้นเราจะเรียกว่าการแสดงโอวาทปาติโมกข์นั่นเองค่ะ ในวันนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งถือเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง นักเรียนจำได้ไหมคะ โอวาทปาติโมกข์มีอะไรบ้าง เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ย หลักธรรมที่มีชื่อว่าโอวาทปาติโมกข์นั้น คือคำสอนที่มีหัวใจสำคัญ 3 ประการ 1. การไม่ทำชั่วทั้งปวง 2. การทำความดีให้ถึงพร้อม และ 3. การทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเองค่ะ และต่อมาพระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันปรินิพพาน เมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 แห่งกรุงกุสินารา แคว้นมัลละ คัมภีร์ของพระพุทธศาสนาคือพระไตรปิฎก คือสิ่งที่รวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้มี 3 หมวดด้วยกัน 1. เกี่ยวกับวินัยหรือศีล 2. เกี่ยวกับพระธรรมเทศนาทั่วไป 3. เกี่ยวกับหลักธรรมสำคัญต่างๆ ถ้าหากนักเรียนสนใจเราสามารถศึกษาหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ต่อมามาเรียนรู้ถึงประวัติของคริสตศาสนากันนะคะ ศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซู พระองค์เป็นชาวยิว ประสูติเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ที่หมู่บ้านเบธเลเฮม แคว้นยูดาห์ในดินแดนปาเลสไตน์ ปีที่กำเนิดหรือปีที่เกิดนั้นนับเป็นคริสตศักราช 1 หรือคศ 1 นั่นเองค่ะ พระบิดาชื่อโจเซฟ พระมารดาชื่อมาเรียน พระเยซูเติบโตขึ้นด้วยความสนใจใฝ่หาความรู้เรื่องศาสนาเป็นอย่างมาก มีความเฉลียวฉลาด เมื่ออายุย่างเข้า 30 ปี ได้พบกับนักบุญจรและได้รับศีลล้างบาป ต่อมาได้ประกาศหลักคำสอนเพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันในบนโลกอย่างสันติสุข ต่อมาพระเยซูเริ่มเผยแผ่คำสั่งสอนจนได้รับความนิยมจากประชาชนยิว แต่มีนักบวชชาวยิวกลุ่มหนึ่งไม่ยอมรับและกล่าวหาว่าพระเยซูซ่องสุมผู้คนเพื่อก่อกบฏ จึงถูกทหารโรมันจับตรึงบนไม้กางเขน จนถึงแก่ชีวิตเมื่ออายุ 33 ปี หลังจากนั้นสาวกจึงตั้งศาสนาคริสต์ขึ้น คัมภีร์ของคริสตศาสนาคือคัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์ไบเบิลเป็นคัมภีร์ที่เน้นเรื่องความรักที่มีต่อคนรอบข้าง การให้อภัย ความเสียสละ และการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่น หลักธรรมสำคัญของศาสนาคริสต์เราเรียกว่าบัญญัติ10ประการ บัญญัติ10ประการที่พระเจ้าทรงประทานให้คริสตศาสนิกชน คือ 1. จงนมัสการพระองค์แค่พระองค์เดียว 2. อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผล 3. จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ 4. จงนับถือพระบิดาและพระมารดา 5. อย่าฆ่าคน มาต่อนะคะ บัญญัติ10ประการข้อที่ 6 อย่าผิดประเพณี 7. อย่าลักขโมย 8. อย่าพูดเท็จ 9. อย่าคิดมิชอบ และ 10. อย่ามีความโลภในทรัพย์สินของผู้อื่น สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นหลักธรรมของคริสตศาสนาหรือศาสนาคริสต์นะคะ เป็นบัญญัติ10ประการนั่นเอง หลักธรรมสำคัญของคริสตศาสนาอีกอันหนึ่งก็คือหลักแห่งความรัก คริสตศาสนาสอนให้ทุกคนมีความรักในพระเจ้า ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า รักในเพื่อนมนุษย์ รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ ปรารถนาให้ผู้อื่นมีสุข เสียสละให้แก่กันเมื่อมีความจำเป็น และยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เรามาต่อศาสนาต่อไปกันเลยนะคะ ศาสนาอิสลาม มีนักเรียนคนไหนที่นับถือศาสนาอิสลามเอ่ย เราไปเรียนรู้ถึงประวัติศาสนาอิสลามกันเลยค่ะ ศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาอิสลามคือ ท่านนบีมุฮัมมัด เป็นชาวอาหรับ ประสูติที่เมืองมักกะ บางแห่งเรียกว่าเมกะ เป็นบุตรของอับดุลลอฮ์และนางมามีนะ แต่กำพร้าตั้งแต่เยาว์วัย จึงได้อาศัยหรือถูกอุปการะจากลุงนั่นเองค่ะ ในวัยหนุ่มของนบีมุฮัมมัดนั้น ได้ทำงานกับนางคอดียะ ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมกองคาราวานนำสินค้าไปขาย ต่อมาได้มาแต่งงานกัน และมีบุตรธิดาด้วยกัน6คน เมื่อครั้งไปหาความสงบในถ้ำบนภูเขาฮิรอ มีทูตเทวดานำโองการของพระเจ้ามาประทานแก่ท่าน และได้ประกาศศาสนาคือ การให้บูชาพระเจ้าเพียงองค์เดียว และให้ทำลายรูปเคารพต่างๆให้หมดสิ้น ท่านนบีมุฮัมมัดประกาศศาสนาได้ 13 ปี จึงสามารถรวบรวมแคว้นต่างๆ เป็นอาณาจักรของชาวอาหรับ ท่านถึงแก่กรรมเมื่อพ.ศ. 1175 ขณะมีพระชนมายุได้ 63 พรรษา คัมภีร์ของศาสนาอิสลามคือ คัมภีร์อัลกุรอาน เป็นคัมภีร์สูงสุดที่ชาวมุสลิมยึดมั่น หลักธรรมสำคัญของศาสนาอิสลามได้แก่ หลักศรัทธา 6 ประการ หลักศรัทธา 6 ประการก็คือคำสอนที่เป็นความจริงแท้แน่นอน และต้องยึดมั่นถือปฏิบัติ มีทั้งหมด 6 ประการนะคะ แบบนี้เลย และหลักธรรมสำคัญของศาสนาอิสลามอีกข้อคือหลักปฏิบัติ 5 ประการ 1. กล่าวปฏิญาณว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าองค์อื่นนอกจากอัลเลาะห์ 2. การทำละหมาดวันละ 5 เวลา 3. การบริจาคทานแก่ผู้อื่น 4. การถือศีลอด 5. การประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ต่อมาเรามาเรียนรู้ถึงศาสนาสุดท้ายแล้วนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เราไปเรียนรู้ถึงประวัติกันเลยค่ะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่มีพระศาสดา ไม่มีผู้ก่อตั้งศาสนาเลยนะคะ แต่มีการนับถือเทพเจ้า3องค์ ได้แก่พระพรหมเป็นผู้สร้างโลก พระวิษณุเป็นผู้ปกป้องโลก และพระศิวะเป็นผู้ทำลายและขับไล่ความชั่วร้ายนั่นเอง คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีชื่อว่าคัมภีร์พระเวท ในคัมภีร์พระเวทนั้นประกอบไปด้วย 1. ฤคเวท 2. ยชุรเวท 3. อาถรรพเวท 4. สามเวท สิ่งเหล่านี้เป็นนะคะหลัก คำสอนหรือข้อปฏิบัติในหนังสือพระเวทของเขาเลยนะคะ หลักธรรมสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือหลักธรรม10ประการ 1. ทกฤต ก็คือความพอใจความกล้าความมั่นคง 2. กสมา ความอดทนความเพียรพยายาม 3. ธรรมะ การข่มใจ มีสติ มาต่อนะคะ หลักธรรม10ประการของศาสนาพราหมณ์ฮินดูข้อที่ 4 อัสเตยะ การไม่ลักขโมย 5. เสาจะ การทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกายใจ 6. อินทรียนิครณะ หมั่นตรวจสอบอินทรีย์ทั้ง10ประการ 7. ที มีปัญญามีสติ 8. วิทยา ความรู้ทางปรัชญา 9. สัตยา ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ 10. อโกธะ ความไม่โกรธ สิ่งเหล่านี้คือหลักธรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่มีชื่อว่าหลักธรรม10ประการนั่นเองค่ะ
ศาสนาซิกข์เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย เป็นศาสนาที่ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ชาวอินเดียที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาอิสลามมีความสามัคคีกัน ศาสดาของศาสนาซิกข์มีหลายองค์ องค์แรกนับว่ามีความสำคัญที่สุดจะชื่อว่าคุรุนานัก ศาสนาซิกข์เป็นศาสนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความจริง เน้นความเรียบง่าย สอนให้ทุกคนยึดมั่นและศรัทธาในพระเจ้าพระองค์เดียว ศาสดาองค์สุดท้ายของศาสนาซิกข์คือคุรุโควินสิงห์ หลังจากนั้นได้มีการสถาปนาคัมภีร์คันธสาฮิบเป็นศาสดา ซึ่งถือว่าเป็นการสิ้นสุดการสืบทอดศาสนาโดยศาสดาในร่างของมนุษย์นั่นเองค่ะ ต่อมาคัมภีร์ของศาสนาซิกข์เราจะเรียกว่าคัมภีร์คันธสาฮิบ ศาสนาซิกข์มีหลักคำสอนก็คือ เป็นศาสนาที่มุ่งสอนให้คนทำความดี ละเว้นความชั่ว สอนให้พิจารณาที่เหตุ และยับยั้งต้นเหตุด้วยสติปัญญา สอนให้รู้จักให้อภัยผู้อื่น สอนให้มีความเสมอภาคกัน และสอนว่าสิ่งทั้งหลายย่อมแตกดับตามกาลเวลา ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนตลอดไป